เพื่อนๆพี่ๆรู้หรือเปล่าครับว่าสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยของปัญหาผมร่วงผมบาง ก็คืออาหารที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันครับ อาหารบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่ามีผลกระทบต่อเส้นผม แล้วอาหารเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอาสาเล่าให้ฟังครับ เริ่มกันที่ประเภทแรกก็คืออาหารหวานจัดและเค็มจัดครับ อาหารหวานจัดก็อย่างเช่นขนมหวานที่หลายๆคนชอบทานกันนะครับ รู้ไหมครับว่ามีอันตรายแฝงอยู่นะครับ เพราะน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวการหนึ่งที่ทำให้ระบบการไหลเวียนเลือด และการเจริญเติบโตของเซลล์ต่างๆเนี่ยผิดปกติครับ จนส่งผลให้รากผมเนี่ยไม่แข็งแรง และการงอกใหม่ของผมเนี่ยน้อยลงครับ ส่วนอาหารที่มีรสเค็มจัดจะกระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และเส้นเลือดหดตัว ส่งผลให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงรากผมได้น้อยลง และทำให้ผมร่วงผมบางในที่สุดครับ สอง เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงครับ อย่างเช่นชา กาแฟ น้ำอัดลมสีดำ ถ้าดื่มเป็นประจำหรือดื่มในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ย ก็จะส่งผลให้เส้นเลือดหดตัว และลดการดูดซึมของสารอาหารครับ ทำให้ร่างกายเนี่ยขาดสารอาหารที่จะไปบำรุงเส้นผม อย่างเช่นธาตุเหล็กและก็วิตามิน บี ครับ สาม เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพกายแล้ว ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพผมด้วยนะครับ เพราะทำให้เส้นเลือดหดตัวและแข็งตัวมากขึ้น ส่งผลให้เส้นผมเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วก็หลุดร่วงเร็วกว่าปกติครับ สี่ ไขมันจากสัตว์ การรับประทานที่มีอาหารไขมันสูง โดยเฉพาะไขมันจากสัตว์เนี่ยจะส่งผลให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายเนี่ยสูงขึ้น และเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ครับจะไปกระตุ้นให้เกิดฮอร์โมน ดี เอช ที ซึ่งถือเป็นศัตรู แล้วก็ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะผมร่วง แล้วก็ผมบางทั้งในผู้หญิงและผู้ชายครับ และ ห้า ครับ อาหารแต่งสีแต่งกลิ่นและแอสปาร์แตมหรือน้ำตาลเทียม อาหารแต่งสีแต่งกลิ่นเนี่ยจะมีการแต่งเติมสารเคมีลงไปเพื่อให้อาหารดูน่ารับประทาน ส่วนแอสปาร์แตมหรือน้ำตาลเทียมเนี่ยจะเป็นสารเคมีที่ใช้ให้ความหวานครับ สารเคมีเหล่านี้อาจจะทำให้เราเกิดอาการแพ้ และมีอาการผมร่วงร่วมด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง ผมขอแนะนำให้งดอาหาร ห้า กลุ่มนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่สะดวกก็สามารถเริ่มต้นจากการลดแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ครับ ผมจะอยู่กับคุณ ถ้าคุณดูแลผมอย่างถูกวิธี ด้วยความปรารถนาดีจาก MOMENTUMS ครับ